ฉันมั่นใจว่าอากาเรสอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ เดี๋ยวนะ นางเงือกสื่อสารกันโดยใช้คลื่นเสียงที่มีความถี่พิเศษนี่ ฉันก็สัมผัสถึงอากาเรสได้แบบเดียวกันไม่ใช่เหรอ นั่นไง อยู่ตรงนั้นเอง คลื่นเสียงที่รุนแรงหลายระลอกกำลังรบกวนฉันอยู่ นั่นคือโซน่า สิ่งนั้นกำลังรบกวนการเคลื่อนไหวของฉัน อาชูระ นี่คือช่วงเวลาที่ยูกิมุระพูดถึง ช่วงเวลาที่เขาใช้อาชูระเป็นเหยื่อล่อ รู้สึกได้ถึงความละเอียดอ่อนฮะ อากาเรส นอกจากนี้เขายังสนใจโซน่าที่พวกนั้นใช้ด้วยเหรอ เดี๋ยวสิ ฉันควรทำยังไงดี เขาจำอะไรไม่ได้เลย และมองฉันราวกับว่าฉันเป็นสัตว์ป่าไร้เดียงสา ที่ท้าทายอำนาจของผู้นำ ฉันจะส่งข้อมูลทางชีวภาพอย่างเกล็ดพวกนี้ ไปยังสมองของเขาได้ยังไง เขากำลังมองด้วยสีหน้าที่ตื่นเต้นแบบนั้น โถ่เว้ย อยากจะไล่ฉันไปเหรอ ไม่มีทาง แม้ว่าแกนชีวิตจะยังไม่ได้ถูกฝังไปในร่างกาย แต่ฉันมียีนของเขาอยู่ในตัว เขาคงจะมีความรู้สึกพิเศษบางอย่างต่อฉันเหมือนกัน ฉันเชื่อมั่นในสิ่งนี้ เดี๋ยวสิ โว้ย อากาเรส มองกลับมาหาฉันสิ โธ่ หางปลาของฉันรู้สึกเจ็บมากเลย ร่างกายของฉัน ฉันหายใจไม่ออก อากาเรสกลับมาแล้วเหรอ <coughs> วิธีเดียวที่จะขจัดความระแวงและความเป็นศัตรูของอากาเรสที่มีต่อฉันได้อย่างรวดเร็ว คือการแสดงความอ่อนโยนต่อหน้าเขา มันเจ็บมาก ฉันไม่แน่ใจว่าเพราะสภาพจิตใจหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าการปวดหลังจะลดลงไปมากเลย ฉันโหยหาการลูบไล้ของเขาเหลือเกิน เขาไม่เข้าใจเลยว่าหางปลาของฉันจะกลายเป็นขาของมนุษย์ได้ยังไง เนื่องจากอากาเรสยังไม่พัฒนาความสามารถในการเลียนแบบยีนส์ของมนุษย์ แต่เขาไม่รู้เลยว่าทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากตัวเขาเองทั้งหมดในอนาคต สายตาที่มองฉันแบบนั้น เขาไม่เคยแสดงสีหน้าแบบนั้นให้ฉันเห็นมาก่อนเลยเนี่ย ดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับการที่ราชาไม่จำเป็นต้องรุกฆาตนั้นเป็นความจริง แต่ฉันก็คิดถึงความเจ้าชู้แบบเก่าของเขาเหลือเกินน่ะ ถึงแม้จะเพียงเพื่อเข้าใกล้เขามากขึ้น ก็อาจเป็นการนำเข้าพลังชีวิตจากเกล็ดไปสู่เขาใช่หรือเปล่า บอกฉันที ฉันควรทำยังไงดี อากาเรส ฉันเผลอพูดอะไรออกมาหรือเปล่าเนี่ย นี่เป็นสัญญาณบอกรักระหว่างนางเงือกเหรอ เขาจะยังคงเย็นชาและใจแข็งกับฉันอยู่ไหม เด็กน้อยคนนี้สารภาพรักกับเขาอย่างหุนหันพลันแล่นแบบนี้ อากาเรส มันหมายความว่ายังไง ลูกหลานในอนาคตของนายและคู่สมรส ฉันพูดเรื่องจริงนะ จุดนี้เปรียบเสมือนรอยที่ทิ้งเอาไว้บนตัวนายในอนาคต ใต้ผิวหนังฉันมีเกล็ดของนายซ่อนอยู่ด้วย เมื่อนายดึงมันออกมา นายจะรู้ว่าฉันพูดความจริง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย รู้สึกเหมือนมีเกล็ดปลามาหลอมรวมกับร่างกายของฉันแล้ว ดูเหมือนจะไม่มีอะไรอยู่ใต้ผิวหนังเลย ถ้านิ้วของอากาเรสสอดเข้าลึกไปอีกนิดเดียว ฉันอาจจะตายได้เลยนะ เขาใจกล้าพอที่จะฆ่าฉันหรือเปล่า บางทีความตายของฉันเท่านั้นที่จะปลุกเขาให้ตื่นได้ ทำไมฉันถึงหาจุดอ่อนเขาไม่เจอนะ เรื่องราวทั้งหมดนี้อากาเรสเล่าให้ฉันฟังไม่เป็นความจริงทั้งหมดหรือไง เขากำลังรักษาบาดแผลของฉันอยู่ใช่หรือเปล่า แน่นอนฉันมียีนของเขาอยู่ในร่างกาย และกลิ่นตัวของฉันทำให้เขารู้สึกพิเศษอะไรบางอย่าง ซึ่งกาลเวลานั้นไม่อาจลบเลือนได้ สุดท้ายแล้วเขาก็ทนเห็นฉันตายไม่ได้ เดี๋ยวขอคิดดูก่อน อากาเรสทำให้ฉันกลายพันธุ์โดยการทำแบบนั้นกับฉัน เป็นไปได้ไหมว่าการนำเข้าข้อมูลหลักของระบบจะไปต้องใช้วิธีเดียวกันหรือเปล่า ฉันต้องเกลี้ยกล่อมอากาเรสก่อนทำให้เขาสนใจฉันในเชิงชู้สาวใช่ไหมให้ตายสิ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าวันหนึ่งฉันจะต้องใช้หน้าตาดีของตัวเองเพื่อรับมือกับอากาเรสแบบเนี้ย และฉันไม่ค่อยมั่นใจในเสน่ห์ของตัวเองเท่าไหร่ด้วยสิ บาดแผลใกล้จะหายดีแล้ว ฉันต้องคว้าโอกาสนี้เอาไว้ให้ได้ มันยากจริงๆที่จะเกลี้ยกล่อมอากาเรสเมื่อเขาไม่ได้อยู่ในช่วงติดสัดนะเขาเปรียบเสมือนมีดสั้นที่ยากจะงัดออก การเข้าใกล้เขาอย่างไม่ยั้งคิด อาจทำให้ฉันถึงแก่ชีวิตได้ ดูเหมือนว่าฉันจะเร่งรีบอะไรไม่ได้แล้วล่ะ ไม่งั้นฉันจะเสียหายมากหนักกว่านี้ อากาเรสไม่ชอบฉันด้วย ท้ายที่สุดแล้ว ฉันนี่แหละคือคนที่ถูกกดดันให้ส่งมอบแก่นแท้ของชีวิต เขากำลังคิดอะไรอยู่นะ เยี่ยมเลย เขาให้ความสนใจฉันแล้ว ตอนนี้นายเชื่อฉันแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นความจริง ฉันก็คือลูกหลานของนายจากยุคสมัย และในช่วงเวลาอื่นจริงๆอะฟังนะผู้นำ หายนะครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งจะทำลายเส้นทางจากโลกไปยังแอตแลนติส เหตุการณ์นี้จะนำพาเผ่าพันธุ์นางเงือกทั้งหมด และตัวของนายเองไปสู่สถานการณ์ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ฉันไม่แน่ใจว่าเหลือเวลาอีกนานแค่ไหน ก่อนที่ภัยพิบัตินี้จะเกิดขึ้น แต่บางทีเวลาอาจเหลือน้อยลงแล้วก็ได้ นั่นอาจจะเป็นฮิโรชิมาหรือเปล่า ถ้าใช่เราโชคดีกว่าถูกลอตเตอรี่อีกนะ อยู่ใจกลางภัยพิบัตินี้นะ